ค่าวฮ่ำเก๊าลาน หนานหลวงมาแล้วเสียงดังแจ้วแจ้วฟังแล้วม่วนใจ เปิดวิทยุตึงใกล้และไกล เฟซบุ๊กออนไลน์หลายจองหลายบ้าน สาระธรรมมีตึงดีเสียงท่านจิตใจเบิกบานม่วนล้ำ เออเฮ้ยบ่ได้ฟังวันใดเหมือนกินข้าวบ่ได้กินน้ำเฮ้ย <laughs> มันนึกว่าม่วนใจหั่นยามนอน ค่าวฮ่ำธรรมะบ่ละกำสอนฟังกันก่อนนอนสอนใจหนุ่มเฒ่าเจิญฟังกันได้แล้วเจ้า ขอยกมือสิบนิ้วแตบใต้ไหว้สา <coughs> พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์จุตนจุองค์ด้วยความเคารพ ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ฟังที่ฮักทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ปิกมาปะกันแล้วรายการค่าวฮ่ำกำบะเก่าดำเนินรายการโดยเก๊าลานกับหนานหลวง ผ่านทางคลื่นสถานีวิทยุท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ คลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรม เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ออกอากาศณศูนย์เผยแพร่ธรรมะควงวัฒนธรรมข้างหอคำพญาเมืองราย ในการควบคุมอุปถัมภ์ดูแลโดยมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ รวมไปถึงท่านผู้ฟังที่ฮักทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังทางเพจค่าวฮ่ำเก๊าลานหนานหลวงและ ยูทูบ เก๊าลานหนานหลวงทุกคนทุกท่าน วันนี้ปิกมาปะกันแล้วมาค่ำยำแลงวันนี้กินข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงกันกับอย่างหา เป็นจะได้พ่องอากาศฮ้อนก็ บางพื้นที่ก็ฝนถ้าจะลงอยู่เนาะบางพื้นที่วันนี้อากาศก็คงจะแจ่มใสแดดวันค่ำฮ้อนขนาด <laughs> เฮาฟังที่ฮักทุกท่านเรามาปะกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส ตั้งแต่เวลาทุ่มเกิ่งจนถึงสองทุ่มโดยประมาณ วันนี้ขอนำเสนอค่าวฮ่ำเรื่อง เป็นคติเตือนใจให้กับเฮาท่านทั้งหลาย เรื่องบ่น้ำจะจมบ่หินจะฟู จะเอามาเป็นคติเตือนใจให้กับเฮาท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านเจิญรับฟังได้แล้ว อันทะโคในกาละนั้นพระองค์ท่านตั้งพระศาสนายาวนานเจนน้ำห้าปันวสามันผ่านพ้นมาถึงสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปียังมีปลายนาก็ว่าศาสนาสุดซ้อยตั้นได้คาดหมายปลายนาเรียบร้อยตามบทบาทถ้อยปัจจุบันเป็นปริศนาไว้ฮือเฮาหูหันเป็นปัญหาธรรมเตรียมตันไว้ท่า บัดเดี๋ยวยุคเกิงพุทธกาลฮือหันตัวนาขอพิจารณาหรือฟื้นว่าบ่น้ำจักจมบ่หินอยู่ปืนมันจักโผล่ขึ้นฟูมาหากได้สมัยนี้จักจี้ไข่จ้าหินฟูนั้นนาคือหากมาได้คนทุกคนจนเล่ร่อนห่อนไม่หารายได้ฝืดกับแต่ก่อนมาหลังแสนอันตะคัดมันกราบเปลี่ยนขึ้นลอยมาดวงดีเลิศล้ำซ้ำวาสนาจ้วยกำขึ้นมาร่ำรวยจนได้ร่ำรวยจนได้แต่ก่อนนี่อับจนเป็นคนอยู่ใต้อำนาจคนรวยหนีบเกณฑ์เนี่ยนาพาเขาบ่ได้ว่างเว้นเน้นเอาแต่เข้าในนาเพื่อเก็บเกี่ยวแล้วเหลือศาสตร์กับกาเพราะเจ้าของนาโกงเอาหมดเสียงยืมหนึ่งก็ใส่สองเจ้าของโหดเหี้ยมจะเป็นธรรมเนียมเปรียบไว้คนจนคนรวยเปิ้นเคยบอกไว้คือหากมาได้หินฟูคนทุกเดี๋ยวนี้มีทองเลิศหรูแต่งตัวน่าดูเหมือนนายเหมือนเจ้ แต่งตั๋วน่าดูเหมือนนายเหมือนเจ้า ทำไฮ่ทำนาหว่านกล้าปลูกข้าว ข้าวตึงบ่เอาต้านไท้ ก็ว่าน้ำจ๋มบ่าน้ำจ๋ม จะเปรียบเตียมไว้ คือหากมาได้คนรวย เขาบ่เกยตุ๊กข์เมาแต่งตั๋วสวย เมาหลงความรวย อ่า บ่าเดี่ยวเป๋นคนฮับจ้าง เมื่อก่อนปางหลังมันโด่งดังทั่วบ้าน ทรัพย์สินเงินทองเหลือไว้ มีไฮ่มีนา มีข้าทาสใจ๊ จิตใจ๋บ่ได้คุณนา ข่มเหงคนใจ๊ตี้ไร้ผญา เพราะเหตุนี้นา โลกมันมาเบี้ยว เพราะเหตุนี้นา โลกมันมาเบี้ยว อันตากและปิงจะเกิดมีเขี้ยวไล่ขบ งัวควายเดือดซ้าว เหมือนป๋าซิวคำอยู่ในบ่าป๊าว จักลอยล่าเล่นไปมา มันได้แก่ลิ้นคนเฮานี่นา แลบไปแลบมา อู้จ๋ากล่าวต้าน อู้จ๋ากล่าวต้าน เนี่ย เปิ้นว่าลิ้นมีดูกนะ <coughs> มันเป๋นปริศนาปัญหากล่าวอ้างในโลกปัจจุบันเดี๋ยวนี้ เปิ้นได้บอกแปเตะแหน่ไขจี้ โลกมันป่นปี้นักแก่ อันงัวแม่เก๊าเลือกเอาตั๋วแห แป๋งเฮือแป๋งเป หื้อเอาต้นก๊วย จักบอกไขปันแม่ใบนา ซ่วยพิจารณาโตยถี่สั้น มันเป๋นปัญหาออกมาอย่างนั้น เล่าต๋ามแบบเบ้าความจริง กบเขียดตั๋วน้อยไล่กิ๋นงูสิง อันน้ำแม่ปิงมันจักไหลขึ้นอันน้ำแม่ปิงมันจักไหลขึ้นน้ำเลิกจักเขินเป็นเนินสูงขึ้นความมืดจังเขินเป่งว่าอย่าไปฟังเปิดเปล่ามือยาวตอดละจ้างป้าใส่เสี้ยนน้ำโคมข้าวจอยบทนี้เนื้อถ้อยผสมแต่งตามอารมณ์ฮือฟังและอ่านเล่นแต่งตามอารมณ์และฮือฟังอ่านเล่นกึดหาสำนวนหันพวนตื่นเต้นบางเตื้อมันบ่เข้าประเด็นข้าวจ้อยขอท่านผู้ฟังป้อนานป้อน้อยอย่าติเนื้อถ้อยใจความบทนี้บ่ตาขออาวาสานขอปงลงวางจบเพียงเต้าอีขอปงลงวางจบเพียงเต้าอีเต้านี้ก่อนและนายเฮยเนี่ยท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่านเปิ้นบอกว่าบัดน้ำจะจมบ่หินจะฟูมันก็มาได้ในยุคสมัยปัจจุบันเฮาเดี๋ยวนี้สมัยบัดเดี๋ยวนี้ไผมีเงินนี่เท่าคนยกมือไหว้หมดอ่ะ <laughs> สมัยบัดเดี๋ยวไผมีพรรคมีพวกมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งหน้าที่การงานดันลูกน้องขึ้นมาคนก็กราบก็ไหว้กันหมดอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปิ้นจึงบอกว่ากำเก่าเปิ้นว่าไว้ได้ว่าใดบ่นับตุพระหื้อนับผ้าเหลืองบ่นับต่อเฟืองหื้อนับเม็ดข้าวสมัยบัดเดียวถ้าใจอำนาจเงินนี่เท่ายิ่งยุคสมัยบัดเดียวปัจจุบันเฮาจะหันข่าวตังสื่อกันนักว่าจะเป็นสื่อตัง เฟซบุ๊ก ว่าจะเป็นตังไลน์ที่เฮาท่านตั้งหลายติดตามมักจะมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ร้องเรียนผู้บังคับบัญชาคือว่าข้ามหัวนายก๋ายหัวเจ้าบ่ยึดถือลำดับอาวุโส มันก็เหมือนกับบ่าน้ำจะจ๋ม บ่าหินบ่ฟู บ่าหินจะฟูเนี่ย คนตี้เกยกึ๊ดว่ามีอำนาจ ณ ต๋อนนี้นี่ เขาบ่กึ๊ดว่าต๋อนเขาหมดอำนาจไปนี่ เขาจะเป๋นจาใด คนจะนับหน้าถือต๋าก่อ เพราะว่าก่อนตี้สมัยบ่าเดี่ยวนี่เขามีอำนาจนี่ ก็เป๋นธรรมดาตี้คนจะเข้าหา มีอำนาจ มีหน้าตี้ มีต๋ำแหน่ง ใจ๊มากดทับ กำว่าพระเดชพระคุณนั่นน่ะ เปิ้นฮ้องว่าพระเดชก็ต้องใจ๊หื้อเป๋น พระคุณก็ต้องใจ๊หื้อจ้าง คนเฮานั่นบางครั้งใจ๊พระเดชพระคุณนักล้ำไป ใจ๊อำนาจตั๋วเก่าตี้มีนี่ ตัดสินใจ๋จะเอาใผคนของตั๋วเก่าเสนอขึ้นมานี่ เป๋นได้หมดอะ เฮาเป๋นได้หมด เพราะว่าหยัง ตั๋วเก่ามีอำนาจในก๋านแต่งตั้ง มันเหมือนกับบ่าหินจะจ๋ม บ่าน้ำจะฟูในอนาคตกาลต่อไปในภายภาคหน้า บ่าน้ำจะจ๋ม บ่าหินจะฟู ได้แก่คนรวยกลับมาตุ๊กข์ คนตุ๊กข์กลับมารวย เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาต้านตังหลาย มันเป๋นคติเตือนใจ๋เฮาต้านตังหลาย คนรวยปิ๊กมาตุ๊กข์ คนตุ๊กข์กลับมารวยนี่มันน่าคิดนะ เหมือนกับคนมีต๋ำแหน่งเนี่ย พอหมดวาระเกษียณอายุก็ดี หมดอำนาจไปก็ดี บ่สามารถจะบังคับบัญชาสั่งใผได้แหม แล้วจะกึ๊ดเสียดายในภายหลังว่า เออ กูก็มองมันผิด กูก็ผ่อมันผิดอะ เมาเจื้อกับสิ่งตี้เขาเสนอขึ้นมา ก็เลยเยียะหื้อมองผิดพลาดไป เลยหื้อเป๋นต๋าบาปในจิตใจ๋ไปจ๋นวันต๋าย เพราะฉะนั้นคนเฮานี่ ท่านผู้ฟังตี้ฮักทุกท่าน เมาแต่ฟังผู้ใต้บังคับบัญชารายงานอย่างเดียวนี่ บ่สามารถตี้จะสนองงานของเฮาได้ เพราะฉะนั้นก๋านเป๋นภาวะผู้นำนี่ เฮาต้องลงพื้นที่ หมายความว่าเฮานี่ต้องเข้าไปคลุกคลีกับสถานตี้นั้นๆ บ่ว่าเฮาเป๋นเจ้านายหัวหน้านี่ เฮาจะแต่งตั้งใผมาเป๋นลูกน้องนี่ เฮาต้องลง ลักลงพื้นที่คนเดียว ว่าก๋านทำงานมันเป๋นจาใดในพื้นที่ เป๋นจาใด ทำงานได้ดีก่อ ร่วมกับสังคมชุมชนได้ดีก่อ อย่างเอี้ย เพราะฉะนั้นนี่ล่ะ มันถึง อ่า เฮาถึงจะประสบความสำเร็จแบบว่า เมื่อเฮาหมดวาระ หรือว่าเมื่อเฮาป๊นจากต๋ำแหน่งไปนั้น เฮาก็จะสง่างาม แต่ว่าเมื่อใดก็ต๋าม เมื่อเฮาฟังนั่งอยู่แต่ในห้องแอร์ หื้อลูกน้องนำเสนอเอกสารขึ้นมา พิจารณาอ่านเอกสาร เซ็นอย่างเดียวนี่ นั่นละเฮามักจะถูกผู้ใต้บังคับบัญชา เมื่อเกษียณออกไปก็ดี เมื่อหมดวาระก็ดี มักจะเป็นการฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันบ่จบบ่สิ้น ยะฮือบั้นปลายชีวิตเฮานั้นบ่มีความสุข เพราะหยัง เพราะได้ขึ้นโรงขึ้นศาลตลอดเวลานะกะ นี่ล่ะ เพราะฉะนั้น การที่เฮาจะทำหน้าที่ของเฮาให้สมบูรณ์แบบได้นั้น เฮาท่านทั้งหลาย ถ้าเฮาเป็นผู้นำ เฮาก็ต้องพิจารณาให้ถ้วนถี่ถูกต้อง ฮ่า บ่ข้ามหัวนาย บ่ก่ายหัวเจ้า บ่ข้ามหัวนาย บ่ก่ายหัวท่าน พิจารณาตามความเหมาะสม ถ้าเป็นข้าราชการก็ว่ากันตามอาวุโส อ่า ว่ากันตามอาวุโส อ่า การรับราชการไผมีความ อ่า อาวุโสนักกว่ากัน แม้แต่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้า พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าให้ยึดถืออาวุโสภันเตเนอ อาวุโสบวชก่อนเป็นปี้ บวชทีหลังเป็นน้อง เพราะฉะนั้นให้ยึดถือ <coughs> ในการที่บางคนบางท่านถ้าเฮาเป็น หาผู้นำเป็นเจ้าอาวาส บางคนเป็น อ่า ลูกวัด เฮาไปล้ำหน้าเจ้าวาดก็บ่ได้ เพราะฉะนั้นเฮาเป็นเจ้าวาด เฮาไปล้ำหน้า หาเจ้าคณะตำบลก็บ่ได้ เฮาเป็นเจ้าคณะตำบลจะไปล้ำหน้าเจ้าคณะอำเภอก็บ่ได้ เฮาเป็นเจ้าคณะอำเภอจะไปล้ำหน้าเจ้าคณะจังหวัดก็บ่ได้ เปิ้นฮ้องว่าเกินหน้าที่ เพราะฉะนั้นนี่เฮาท่านทั้งหลาย เฮาพึงทำหน้าที่ของเฮาให้สมบูรณ์แบบที่สุด ทำตามหน้าที่ รู้หน้าที่ อย่าไปเกินหน้าที่ เมื่อใดเกินหน้าที่ขึ้นมา เมื่อนั้นย่อมมีปัญหาขึ้นแน่นอน เมื่อใดเฮาทำเกินหน้าที่ เมื่อนั้นย่อมมีอุปสรรค ยะเฮาเป็นผู้ลงนามก็ดี ผู้แต่งตั้งก็ดี ย่อมอาจจะมี อ่า การฟ้องร้อง การร้องเรียนกันในภายหลังขึ้นมา เพราะฉะนั้นการที่เฮาจะแต่งตั้ง การที่เฮาจะเซ็นให้ไผก็ดี อ่า ต้องให้หน่วยงานนั้น อ่า หรือว่าชุมชนนั้น หรือว่าองค์กรนั้น ให้เปิ้นประชุมกันเหียก่อน ให้มันได้สะเด็ดน้ำว่าเหมาะสมก่อ เสนอขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม คนนี้เหมาะก่อ คนนั้นเหมาะก่อ คนนั้น หาดีก่อ เพราะฉะนั้นต้องให้หน่วยงานองค์กรหรือว่าชุมชนนั้นๆ หรือว่าสังคมนั้นๆ ท่านให้ได้คัดเลือกคนนั้นขึ้นมาเหียก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเฮาใช้อำนาจเฮาแต่งตั้งขึ้นมา ฮะ แล้วก็คนในชุมชนมาหันตวย คนใน อ่า บริษัทมหันตวยก็เลยเนี่ยฮือการทำงานนั้นมาราบรื่น เพื่อก็คือว่าเกิดการต่อต้านกันขึ้นมา ทำให้การกิจการการงานของเฮาก็ดี หาหน่วยงานนั่นก็ดี ทำให้เกิดความราบรื่น เยอะให้แบ่งก๊กแบ่งเหล่า หาเป็นหมู่เป็นพวกขึ้นมา เพราะนั้นนี่ฝากไว้ให้กับผู้มีอำนาจทุกคนทุกท่าน ได้ตระหนักแล้วได้ <coughs> ไต่ตองให้ดี เพราะนั้นเปรียบเหมือนกับว่าบ่น้ำจะจมบ่หินจะฟู เพราะนั้นยามเมื่อเฮารุ่งเรืองอำนาจ เฮาสามารถสั่งบังคับบัญชาได้หมดทุกอย่างแหละ แต่พอเฮาหมดอำนาจไปเดี๋ยวเฮาก็ฮู้เองว่า เฮานั่นจะเป็นจะใด ถ้าเฮาใจพระเดชพระคุณนักเกินไป บางครั้งเฮาเมื่อเฮาหมดวาระหมดอำนาจไปก็เหมือนหมาหัวเน่าคนหนึ่ง แม้แต่คนย่อมยกมือไหว้เฮา เพราะนั้นเฮาอยากสง่างาม เฮาก็ต้องพิจารณาฮื้อมันดีๆ อ่า อย่าไปข้ามหัวนายก่ายหัวท่าน พิจารณาตามความอาวุโส หาตามหน้าที่การงาน การครองงาน หรือว่าถ้าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ยึดถือตามหลักอาวุโส พันเต <coughs> อย่าก้าวก่ายอำนาจซึ่งกันและกัน อย่าทำเกินหน้าที่ รู้หน้าที่ทำตามหน้าที่ แต่อย่าเกินหน้าที่ ถ้าเกินหน้าที่เมื่อใดนี่มีปัญหาขึ้นมาทันที เฮาตั้นทั้งหลาย ฝากไว้เฮาตั้นทั้งหลายพิจารณากันก่อยเน้อ เฮาฟังตีฮักทุกท่าน <laughs> อย่างที่บอกไปวันนี้เอาป้ายขึ้น เชิญชวนเฮาท่านทั้งหลายได้ร่วมงานทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างพระวิหารหลวงพ่อดวงดีดอยดาวเด่น กรมทหารช่างที่สาม ค่ายพระบรมไตรโลกนาถ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เชิญเฮาท่านทั้งหลายร่วมกันทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างพระวิหารหลวงพ่อดวงดีดอยดาวเด่นเจียงดาว เพราะนั้นเชิญชวนเฮาท่านทั้งหลายได้ร่วมกินร่วมทานด้วยกัน ปีนี้มีตึงหมดตึงมวลกันสิบสาย อ่า กฐินเฮานี่มีสิบสายด้วยกัน ก็กรมทหารช่างนี่มีจำนวนทั้งสิ้นเจ็ดสาย แล้วก็มีสายที่แปด ก็มีสายแม่ราตรีสายคำจากจังหวัดลำพูน อ่า แหมหนึ่งสาย แล้วก็มีสายดังของแม่จำเรียงยวงขาว ร้านมาม่าฟ้าธานีเจียงใหม่แหมหนึ่งสาย แล้วก็สายเฮาท่านทั้งหลายที่รวมกลุ่มกันว่าจะเป็นสายกลุ่มล้านลา หาของคุณนายสุนีผ้าฝ้าย อ่า สันกำแพงแหมหนึ่งสาย แล้วก็สายเฮาท่านทั้งหลายที่ติดตามรับฟังหารายการวิทยุว่าจะเป็นสายของแม่ครูกัลยาสุนินหงส์แหมหนึ่งสาย แล้วก็สายเฮาต้านตังหลายตี้ติดต๋ามฮับฟังรายก๋านค่าวฮ่ำกำบ่าเก่าแหมนึ่งสาย อ่า บ่ว่าจะเป๋นเจียงใหม่ ลำปูน ลำปาง พะเยา แป้ น่าน บ่ว่าจะเป๋นตั้งแต่ไล่มาจากฝาง แม่อาย ไชยปราการ เจียงดาว แม่แตง ป๊าว บ่ว่าจะเป๋นตังแม่ริม บ่ว่าจะเป๋นตังหาดอยสะเก็ด บ่ว่าจะเป๋นตังสันก๋ำแปง บ่ว่าจะเป๋นตังสันทราย อ่า หางดง สันป่าตอง ดอยหล่อ แม่วาง จอมตอง ทุกคนทุกท่านได้โทรมาบอกแล้วว่า ปี๋นี้พร้อมใจ๋กั๋นจะไปจ้วยเก๊าลานหนานหลวง เพราะว่าอินดู อินดู อ่า ได้ฟังรายก๋านตึงวันแล้วอินดู จะรวมใจ๋กั๋นเป๋นหนึ่งเดียว จ้วยเก๊าลานหนานหลวงปี๋นี้ ขอหื้อมันได้ขึ้นเงินล้านนี่โล <laughs> ขอหื้อมันขึ้นแต๊ๆ เน่อ แล้วก็เฮาต้านตังหลายตี้ได้ประกาศ อ่า ประชาสัมพันธ์ไป ก็หื้อฮับเป๋นเจ้าภาพสังฆทานชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเน่อ ชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยเฉพาะแต่ละสายได้ร่วมรวมกั๋น โดยเฉพาะสายแม่ราตรีสายคำบอกว่าบ่หื้อต่ำกว่า ห้าหมื่น นะ แต่ถ้างวดหน้าวันที่หนึ่งตุลาถ้ามันได้รางวัลที่หนึ่งนี่ มันตึงบ่ต่ำกว่า ห้าแสนเน่อ ไอ้หรอ <laughs> แล้วก็สายแม่ อ่า จำเรียงยวงขาว แม่จำเรียงยวงขาวนี่ก็กฐินปีนี้ก็บ่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท เป็นสายเป็นสายแต่ละสายบ่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ด้วยนั่น อ่า ความหวังของเฮามันก็ใกล้ความจริงที่ว่าวิหารหลวงพ่อดวงดีนี่มันจะสำเร็จ หรือว่าเฮานั่นทั้งหลายที่ว่าบัดนี้บางสายก็บ่ถึงนะ บางสายก็มาตามหน้าบุญ มาตามกำลังศรัทธาที่ติดตามรับฟังรายการเนี่ย อ่า จะไปน้อยใจ อย่าไปคิดว่าโอ้บางสายเพิ่นเป็นแสน จะไปคิดนั่น เฮามาตามหน้าบุญ มาตามกำลังศรัทธาของเฮาท่านทั้งหลาย กินตานด้วยกัน กินตานหยาดน้ำมากปวงหลวงหลายจักสุขสบายชาตินี้ชาติหน้า อย่างเฮาท่านทั้งหลายที่ติดตามรับฟังเนี่ย ก็เจอเนอะ ก็ต้อนรับเฮาท่านทั้งหลายเต็มที่ ในพิธีวันที่ สิบสอง ตุลาก็มีการสืบโหราชะตาหลวงให้กับคณะเจ้าภาพทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ แล้วก็เฮาท่านทั้งหลายพยายามเป็นเจ้าภาพเสา หาเสาวิหาร หาวิหารหลวงพ่อ หาพระศิวลีหลวงพ่อดวงดีดอยดาวเด่น เฮายังรับได้อยู่นะ เพราะว่าเสาวิหารพระศิวลีที่มีอยู่นั่นก็ยังมีเจ้าภาพเตื้อ หาแล้วเสาพระวิหารหลวงพ่อดวงดีหลังใหม่ก็ยังมาครบเตื้อ ก็ฝากเฮาท่านทั้งหลายโดยนะครับเป็นเจ้าภาพ ก็หลายคนหลายท่านได้ติดตามสอบถามกันเข้ามาก็ติดตาม อ่า สอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า ปีนี้ อ่าในตอนแรกว่าจะมีก้าเฮาท่านทั้งหลายนี่แหละช่วยกันแต่บังเอิญกรมทหารช่างที่สามค่ายบรมไตรโลกนาถจังหวัดพิษณุโลกเจ้ากรมทหารช่างที่สามเป็นเจ้าภาพในการซ่อมแซมบูรณะพระวิหารหลวงพ่อดวงดีขึ้นมาก็ถือโอกาสนี้เฮาท่านทั้งหลายก็จะได้ร่วมกินร่วมทานด้วยกันแล้วก็ที่บอกประชาสัมพันธ์ไปคือเก้าอี้ไงครับเป็นเจ้าภาพเก้าอี้หลุยเก้าอี้หลุยนี่มันจะมีมูลค่ามีราคาหน่อยก็อย่างที่บอกไปมีตั๋ว สามพันห้าร้อย มีตั๋ว สี่พัน ก็แม่อุ้มหม่อนมอยก้อนแสงโทรมาตลอดบ่ได้รับก็ช่วงนี้บ่ได้รับจะไปน้อยใจเนอะเพราะว่าโทรศัพท์บ่ค่อยติดตัวเพราะว่างานหนักต้องยอมรับว่างานสาธารณะหนักมากหนักขนาดจนป้อมมีเวลาดูแลตัวเก่าโอ้วันนี้ก็ไปโรงยานะจนป้อมมีเวลาดูแลตัวเก่าเพราะนั้นได้ฮับพ่องบ่ได้ฮับพ่องก็จะไปน้อยใจบางครั้งมือถือนี่แทบจะไม่ได้พกติดตัวเลยอะ <laughs> เพราะอย่างมันลืมเมากับงานไปทางหน้าติ๊กๆอะแต่ว่าถ้าโทรมาฮื้อโทรมาช่วงเนี้ยสองทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ยโทรมาได้โทรมาเด้อแต่จะไปเอาเฮดมาส่งเนอะถ้าเอาเฮดมาส่งสามทุ่มสี่ทุ่มนี่จะจะเป็นข่าวนะ <laughs> ห้องนี้เฮดระบาดโลอันเดียวเป็นข่าวอย่างวันนี้เอาเฮดมาส่งเนี่ยสามทุ่มสี่ทุ่มได้เป็นข่าวมางั้นนั้นโทรมาอู้ได้โทรมาถามได้ขอบคุณแม่โอมอนมอยกรแสงเนอะจะทำบุญวันเกิดครบรอบวันคล้ายวันเกิดกี่ขวบวะเฮ้จะแปดสิบขวบแล้วก่ะแปดสิบฝนแล้วเนาะบอกว่าจะทำบุญอ่าถ้าเป็นเจ้าภาพเก้าอี้หลุยหนึ่งตัวสี่พันบาทวันที่สองเฮือปะเอาเนอะไอ้หรอก็ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการค่าวฮ่ำกำมะเก่าวันนี้นำเสนอค่าวฮ่ำเรื่องบ่าน้ำจ๋มบ่าหินฟูมาเป็นคติเตือนใจให้กับเฮาท่านทั้งหลายวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วจะได้นำรายการนี้จากลาท่านผู้ฟังผู้เป็นที่ฮักทั้งหลายไปก่อนก่อนจากกันวันนี้กำมะเก่าเป็นคติสอนใจเป็นคติเตือนใจก่อนหลับก่อนนอนเพราะนั้นการทำบุญสุนทานช่วงนี้ออกภาษาปุ๊บนี่ปะโถงานกฐินงานตานแตนสลากงานสลากมันจะเข้ามาเพราะฉะนั้นเสนอกำบะเก่าค่ำคืนนี้ว่านกน้อยขี้น้อยเนอะพิจารณากันก่อยสำหรับค่ำคืนนี้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขโชคดีมีความสุขเหมือนกันทุกคนทุกท่านเนอะ